สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม yaya ฮักเหรียญ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับ เหรียญที่ผม ลงรับจากทุกๆท่าน บางท่านก็ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ ผมก็ติดต่อกลับไป บางท่าน ติดต่อไปก็ ติดต่อไม่ได้นะครับ สำหรับท่านที่ ส่งเหรียญมาให้ดู ก็รับมา ไม่กี่เหรียญเองนะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่ผมลง ที่ผมลงรับจากท่านนะครับ และอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ผมจะรับจากทุกท่านมาเก็บสะสมนะครับ
ก็จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ มีบางท่านพบเจอ แล้วก็นำไปขายนะครับ สำหรับราคาซื้อขาย เหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็มีราคาซื้อขายกันตั้งแต่สามร้อย ก็ขึ้นอยู่กับสภาพใช้งานนะครับ ถ้าเป็นสภาพสวยๆ ก็ตกลงราคากันได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านไหนมี ก็ทิ้งเบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะติดต่อกลับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ